4เรื่องพระเถระผู้ยินดีในธรรม ภิกษุผู้มีธรรมเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรม ใคร่ครวญถึงธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่ ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม ทีนี้คำนี้นะว่าธรรมเนี่ยธรรมะธรรมะเนี่ย หรือคำว่าพระธรรมเห็นไหมอะไรคือพระธรรม หรือบุคคลก็ได้บรรลุธรรมเนี่ยหมายถึงอะไร เห็นธรรมเนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือมรรค ผล แล้วก็ นิพพานเนี่ยคือโลกุตตรธรรม9มรรค4ผล4นิพพาน1เป็น โลกุตตรธรรม9นี่คือพระธรรม สวากขาโตภควตาธัมโมเนี่ยทรงแสดงธรรมะทรงแสดงธรรมะเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพื่ออะไร เราตถาคตตรัสรู้แล้วใช่ไหมแสดงธรรมะแหละเพื่อ ผู้ฟังเนี่ยเวไนยสัตว์หลุดพ้น ตถาคตก็จะพาผู้ฟังเนี่ยให้หลุดพ้นตามไปด้วยก็คือถึงนิพพาน ดังนั้นใครก็ตามถึงกระแสธรรมะคือโลกุตตรธรรมตั้งแต่โสดาบันเป็นต้นไปจนถึงอรหันต์อย่างนี้คือโลกุตตรธรรม9นี่คือบรรลุธรรม ถึงครั้งแรกเรียกว่าโสดาบันเนี่ยดวงตาเห็นธรรม อย่างนี้ก็เป็นวหารดังนั้นธรรมะองค์ธรรม เรียกว่า ที่สุดของธรรมะคือโลกุตตรธรรม9ทีนี้คำว่ายินดี ยินดีหมายความอย่างไร ก็มีฉันทะเนี่ยแหละที่จะไปทางโลกุตตรธรรม9เนี่ยแหละ ก่อนหน้าโลกุตตรธรรม9เนี่ยคืออะไร วิปัสสนา ก่อนวิปัสสนาคืออะไร ญาณทัศนะปัญญา ก่อนญาณทัศนะคืออะไร สมาธิ สติ ก่อนหน้านี้ก็คือขั้นศีลแหละศรัทธาศีลสังวรอินทรีย์สังวรเป็นต้น ก็รวมถึงยินดีใช่ไหมยินดีที่จะฝึกเนี่ยที่จะปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ถ้ายังไม่ได้อะไรก็ยินดีนี่แหละฝึกในขั้นศีล ถ้าตั้งสติได้ก็ยินดีในการเจริญสติเจริญสมาธิ ถึงปัญญาก็ยินดีในการเจริญปัญญายินดีในการเจริญวิปัสสนานี่คือยินดีในธรรมะ ที่ทำให้รู้ว่าจะทำยังไง ปฏิบัติยังไงล่ะ ยินดีอะไร ในการฟังธรรมะ ทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่ายินดีในธรรมะ หรืออย่างที่ตัดแก่ภิกษุใช่ไหมกิจการงานของภิกษุเนี่ยธุระมีกี่อย่าง สองอย่างคือคันถธุระเนี่ยศึกษาสดับตรับฟังกำหนดจดจำถ้าเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติ เรียกว่าวิปัสสนาธุระแต่คำว่าวิปัสสนาธุระเป็นคำหลังสุดก่อนจะถึง พระธรรมแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือ เจริญปัญญาเจริญสมาธิเจริญสติฝึกจิตเนี่ย เหล่านี้ทั้งหมดเรียกว่าเส้นทางของวิปัสสนาธุระ ต้องไปตามลำดับจึงจะเป็นของจริง ทีนี้เวลากล่าวถึงการปฏิบัติเนี่ย ช่วงสุดท้ายของการปฏิบัติที่นักปฏิบัติทำได้คือเจริญวิปัสสนา ส่วนโลกุตระไม่ต้องปฏิบัติเพราะว่าถึงแล้ว ก่อนหน้าวิปัสสนาก็เป็นปัญญาเป็นสมาธิเป็นสติถอยไปตามลำดับ เส้นทางเหล่านี้ทั้งหมดเรียกรวมว่า อะไร ปฏิบัติธรรมใช่ไหมแยกว่าศีลสมาธิปัญญาเรียกขั้นสุดท้ายว่าเจริญวิปัสสนา เรียกตรงกลางก็ได้เจริญสติ เรียกรวมก็ได้เจริญสมถกรรมฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐานเรียกโดยวิหารก็ได้ฝึกจิตอะไรก็ได้ถูกทั้งหมด แต่ต้องเข้าใจทั้งหมดจึงจะฟังคำเดียวแล้วถูกทั้งหมด จะไม่แยกส่วนออกไปเพราะเป็นเส้นทางเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะตนเองฝึกอยู่ในขั้นไหน จะเจริญขั้นไหนต่อตามลำดับไปไปจบที่โลกุตระนี่แหละ อย่างนี้จึงเรียกว่ายินดีในธรรม ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไม่เสื่อม จากพระสัทธรรม อันนี้มากับบัญญัตินะศึกษาอยู่ยินดีอยู่ความรู้ก็ไม่เสื่อมไป ฝึกปฏิบัติ ระดับศีลสมาธิปัญญายินดีที่จะ ฝึกที่จะปฏิบัติ สร้างแล้วยินดีที่จะรักษาก็จะไม่เสื่อมจากศีลสมาธิปัญญา ในการจบพระเทศนา พระธรรมารามเถระนั้นก็ดำรงอยู่ในพระอรหัตผล เราก็ฟังจบแล้ว เราได้อะไรแล้ว ได้รู้แล้วเราจะทำอะไรต่อไป มีเหตุว่าพระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันทรงปรารภพระธรรมารามเถระ ตามที่สดับมาว่า พระศาสดาตรัสบอกว่า อีกกี่เดือนตถาคตจะปรินิพพาน กี่เดือน3 เดือนไม่ถึง4 เดือนแล้ว เดี๋ยวจะลดขอบเขตของ4 เดือนก็คือมีเพียง3 เดือน 3 เดือนเท่านั้นจะได้เห็นพระพุทธเจ้า เกิน3 เดือนจะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า พอฟังจบคนได้ยินทำไง ต้องมานั่งใกล้ๆทุกวันจะได้เห็นไหม ไม่งั้นจะไม่ได้เห็นแล้ว3 เดือน หรือไปไกลๆเลย ปฏิบัติเลย เมื่อพระศาสดาตรัสดังนั้นแล้ว ภิกษุหลายพันรูปต่างห้อมล้อมติดตามพระศาสดาไป เพราะอะไร จะได้เห็นภายใน3 เดือนนี้ จะได้อยู่ใกล้ ใน3 เดือนนี้ แล้วอยู่ใกล้จริงไหม ถ้าพระพุทธเจ้าเสด็จไปหน้าคนเกาะจีวรตามไปเลยใกล้ไหม ไม่ใกล้ไม่ได้ใกล้ด้วยเหตุนั้น ถ้าไม่ถึงธรรมะก็ไกลจากตถาคตตถาคตก็ไกลจากผู้นั้นแต่ถ้าไปอยู่100 โยชน์ แล้วถึงธรรมะล่ะ คนนั้นก็ใกล้ตถาคตตถาคตก็ใกล้ผู้นั้น เพราะฉะนั้นภิกษุ1,000 รูปพอน้อมตถาคตเนี่ยใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ภิกษุผู้เป็นปุถุชนไม่อาจอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ ล้อมไปร้องไห้ไปแล้วนะอีก3 เดือนอีก3 เดือนน้ำตาไหล คำนึงถึงอนาคตว่าเราจะไม่เห็นพระพุทธเจ้า ภิกษุรูปหนึ่งชื่อธรรมมารามะ ไม่เข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นเลย เมื่อภิกษุทั้งหลายถามว่า เพราะเหตุใด ก็ไม่ตอบ เพราะคิดว่าอีก3 เดือนพระศาสดาจักปรินิพพานส่วนเราเป็นผู้ยังไม่หมดราคะ เมื่อพระศาสดายังทรงพระชนอยู่นี่แหละเราจักพยายามบรรลุพระอรหันต์ให้ได้ ดังนี้แล้วจึงอยู่รูปเดียว นึกคิดระลึกถึงพระธรรมที่พระศาสดาทรงแสดงอยู่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระตถาคตว่าพระเจ้าข้าพระธรรมารามะมิได้มีความเยื่อใยในพระองค์แม้แต่ น้อย ไม่ร่วมปรึกษากับพวกข้าพระองค์สักหน่อยว่า พระศาสดาจากปรินิพพานพวกเราจะทำอย่างไรดี พระศาสดารับสั่งให้เรียกเธอมาแล้วตรัสถามว่าเธอเป็นเช่นนั้นจริงหรือ พระธรรมารามะรับว่าจริงพระเจ้าข้า เพราะเหตุใดภิกษุ ทราบว่าอีก3 เดือนพระองค์จักปรินิพพาน ส่วนข้าพระองค์ยังไม่สิ้นราคะ เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นี่แหละ ข้าพระองค์จักพยายามบรรลุพระอรหัตผลให้ได้พระเจ้าข้า เหตุนั้นข้าพระองค์จึงนึกระลึกถึงพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงอยู่ พระศาสดาตรัสว่าดีแล้วดีแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปอื่นผู้มีความรักใคร่ในเราตถาคต พึงเป็นเช่นกับภิกษุธรรมารามะนี้ เพราะผู้ทำการบูชาด้วยระเบียบและของหอมเป็นต้น หาชื่อว่าทำการบูชาเราตถาคตไม่ ผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นแหละชื่อว่าบูชาเราตถาคต แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า จะไหนครั้งหนึ่ง ภิกษุผู้มีธรรมเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรม ใคร่ครวญถึงธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่ ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม ในการจบพระเทศนาพระธรรมารามเถระนั้นก็ดำรงอยู่ในพระอรหัตผล พระธรรมเทศนาได้เป็นประโยชน์แก่ชนผู้อยู่ในที่นั้นด้วยแหละ